สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน เข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยนะฮะนะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะฮะ <laughs> โอ้ย วันนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถึงกับคอตกนะครับเนาะ ถึงกับหน้าเศร้าหน้าซีดมาเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นทนวยควยเสียกนะครับ หัวลูกนิมิตนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอีหยวก โอ้ ไม่ปากไม่ตีงเลยนะ <laughs> ไม่ปากไม่พูดไม่อะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะครับ วันนี้นะ วันนี้ก็มีอะไรครับ มีการสู้พงสู้แพ่งกันด้วยนะ พี่น้อง FC นะ นะครับ ท่านหัวหน้า สส. ก็ลงมาเองด้วยนะครับ ก็มีนิติกรลงมาด้วยนะ จะไม่เสียค่าปงค่าปรับค่าความเสียหายมันไม่ได้นะ มึงจะเอาเรื่องของมึงมาเป็นบรรทัดฐาน จะเอาเรื่องของมึงให้ศาลสงสารมันไม่ได้นะ กูจะบอกให้มึง
นี่นะคะ เราก็เพิ่งต่อสู้กันมาค่ะ ท่านขานะ เราเป็นผู้เสียเส้น เราเป็นผู้เสียเอ็นค่ะ นะ นี่นะคะ เราต้องใช้เงินใช้ทองในการต่อสู้คดงคดีค่ะ นะ จะเอาเงินที่ไหนมาเสียค่ะ นี่นะคะ หนูขอเสีย 20 บาทได้ไหมคะ
มันก็บ่ได้แหละเนาะนะ มันก็บ่ได้ เดี๋ยวไปเสีย 20 บาท 20 บาทจะได้บ่แม่น
นี่นะคะ แต่ว่านะคะ เราเป็นผู้เสียเส้น เราเป็นผู้เสียเอ็นค่ะ ตอนนี้นะคะยังสู้ในชั้นฎีกากันอยู่นะคะ ในนิทานเรื่องนี้ค่ะ <laughs> นี่นะคะ หนูขอต่อได้ไหมคะนะ หนูขอเสีย 20 บาทได้ไหมคะนะ หนูไม่มีเงินเลยค่ะ <laughs> จริงครับ ลูกความผมไม่มีตังค์ครับ ต้องต่อสู้คดี เขาเป็นผู้เสียเส้น เขาเป็นผู้เสียตุ๊กตาเขาตุยครับ นี่นะครับ คดีหลักคดีใหญ่เขาต้องสู้นะครับ นะครับ แต่ลูกความของผมนะครับ ก็รับสารภาพไปแล้วนะครับ <laughs> ยอมรับผิดไปแล้วครับนะ แต่เรา นะครับเนาะ ลูกความผมไม่มีเงินครับ
<laughs> ศาลก็บอกว่าไม่มีเงินก็เข้าคุกครับ ไม่มีอะไรครับ <laughs> บ่มีเงินก็เข้าคุกนะ พี่น้อง FC นะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้เสียเส้น เพิ่นว่าเพิ่นผู้เสียเอ็นครับ เพิ่นว่าเพิ่นเสียตุ๊กตา คดีดัง เพิ่นว่าพี่น้อง FC คดีดัง คดีหลัก คดีใหญ่ นะ ตอนนี้ก็ยังสู้อุทธรณ์กันอยู่ อย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> เพิ่นไปอ้างเขานะ แผนการเพิ่นน่ะ นะครับ พี่น้อง FC มันคนละคดีบ่ โอ้ย ตายแล้วครับ พี่น้อง FC จำนนด้วยหลักฐานบ่ โอ้ย สรุปแนวไหนช่างตั้มนะ วันนี้นะครับนะ ท่านชันชัยนะครับ ก็ได้ลงมาเองนะครับ ลงมากับ ท่านนิติกรนะครับ ลงมาเอง เลยนะ แจ้งความกล่าวโทษเอง ลงมาเองนักเลงพอท่านพูดแบบนี้นะ เพราะอะไรครับท่านก็ได้ดูคลิปอีเวนนี่บอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่จะมาช่วย รู้จักกับอยกงอยกอย่างงั้นอย่างนี้นะไม่ได้ท่านบอกไม่ได้ท่านจะเอาเรื่องนี้มา เป็นข้อต่อรองไม่ได้มันคนละคดีกันนะ นะครับแล้วเขาจะมองผมว่ายังไงล่ะทีนี้ นะ ใช่ไหมล่ะ เขาจะมองท่านว่ายังไงล่ะทีนี้ใช่ไหมล่ะ มันก็จะเป็นสองมาตรฐานสามมาตรฐาน ใช่ไหมล่ะถ้าคนกระทำความผิดแล้ว ไม่ผิด กฎหมายจะมีไว้ทำไมใช่ไหมล่ะ นะ ไม่ใช่ว่าจะเอาเรื่องนี้มาต่อมาลองว่า เป็นคนเสียตุ๊กตาอย่างนั้นอย่างนี้ คดีดังคดีนั้นคดีนี้โอ้ยส้นตีนนะครับพี่น้อง FC นะ เห็นไหมครับ แนวทางของเขา นะ วันนี้นะครับแก้สืบพยานนะครับคือนัดตัดสินคือวันที่16กันยานะครับพี่น้อง FC นะ วันที่หวยออกพอดีนะครับเราก็ลุ้นเลขลุ้น อีเวนต์นี้ติดคุกไปด้วยทีนี้ <laughs> โอ้ยออกมาถึงกับหน้าเศร้าแล้วครับทีนี้ ถึงกับหน้าเศร้าถึงกับหน้าจ่อยครับไม่ว่าจะเป็นทนวยนะไม่ว่าจะเป็นลูกความครับพี่น้อง ถึงกับคอตกออกมาจากบัลลังก์นะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ นะครับ ใช่ครับกฎหมายมันต้องมีมาตรฐานไง นะกฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ไง จะมาแอบมาอ้างมันไม่ได้ครับจะหาว่าเป็นผู้เสียเส้นเป็นผู้เสียเอ็น นะว่าเสียตุ๊กตาไปอย่างนั้นอย่างนี้มึงกระทำความผิดไง นะ ขนาดพี่จอนนี่มือกากก็ยังโดน นะ แล้วมึงเป็นใครล่ะนี่กฎหมายก็คือกฎหมายไง นะ เห็นไหมล่ะพ่อพระเอกเขาไปต่อไปรองไหมล่ะเขาผิดเขาก็ยอมรับผิดเขาชดใช้ค่าเสียหงเสียหายใช่ไหมอันนี้แค่สองงานนะนี่ติดถนนดำนะนี่ นะอันนี้มึงมาสร้างบริษัทนี่นะ มึงเอาสมองส่วนไหนคิด นะแค่คิดมึงก็เข้าคุกไปแล้วกูบอกมึง ถ้าไม่มีเงินจ่ายนะครับศาลไคฟงก็บอกว่าไปเข้าคุกข้าวก็ฟรี <laughs> ข้าวก็ฟรีบ้านก็หลังใหญ่มาเริ่มเทิมเลยพี่น้อง FC เป็นหมื่นๆล้าน <laughs> ถ้าไม่มีเงินก็เข้าคุก บ่ได้ว่าหลายความไหนครับในนิทานเรื่องนี้ <laughs> นะ มันสิไปจังไดนะครับ ลูกเต้าบ่ให้ไป อย่าไปยุ่งเด้อ อย่าไปเกี่ยวเด้อ อย่าไปเป็นเด็ดขาดเลยเด้อ นั่นไงครับ ผมว่าถ้าไปก็ซวยหมาอีกแล้ว แล้วอีกที่ไหนนี่เขาจะแจ้งความเรื่องอะไรอีก ให้การเท็จอีกได้นี่ ไม่ใช่เล่นๆ นะครับนี่ หนังสือก็ส่งไปถึงท่านอธิบดีกรมป่าไม้เรียบร้อยแล้ว เขาจะเล่นเรื่องการให้การเท็จอีกได้นี่ นี่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกได้นี่นะครับ นั่นไงครับ เห็นไหมล่ะทีนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เขาสู้แพ่งไง เขาสู้แพ่ง แล้วพี่เก่ามาพูดว่าอะไร จะมีนักวิชาการอยู่ในจังหวัดของกรมป่าไม้นี่ จะขึ้นสืบ มันไม่ใช่นะ หัวหน้าพยัคฆภูมิลงมาเอง เพราะมันเป็นคดีดัง มีคนรู้จัก แล้วก็ประชาชนให้ความสนใจ แล้วก็สื่อโซเชียลออกด้วย แล้วก็สื่อหลักด้วยทีนี้ ท่านก็ลงมาเองไงครับ ท่านก็ลงมาเองเลยทีนี้ เห็นไหม โอ้ย ตายนะครับ พี่น้องเอฟซี เกิดอะไรขึ้นทีนี้ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป พี่มิตรไม่ได้ไป มันก็ไปสามหัวปกกอกเพิ่นแล้วครับ บักทนวยคุยเสียกด้วยนี่ บักศอกด้วยนี่ หยวกด้วย โอ้ตายนะครับ พากันเศร้าก็ตกตุ๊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 กมา ไม่ปากไม่ติงเลยนะวันนี้ <laughs> ไม่ปากนะ ปกติหัวลูกนิมิตจะออกมาฝอยนะ ปกติหัวลูกนิมิตจะออกมาฝอยนี่แหละครับ มันเป็นในแนวทางที่จะเข้าคุกแล้วนี่ ผมว่านี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเข้าสู่แนวทางที่จะเข้าคุกแล้วนี่นะครับ วันนี้นะครับ เพิ่งสืบเสร็จนะครับ วันที่ 16 ศาลตัดสินนะครับ จะได้เข้าคุกหรือไม่เข้าคุกนะครับเนาะ นะครับ ถ้าไม่ได้เข้าคุกก็รอลงอาญา ถ้ามีตีแปลงที่สองเข้ามาอีก มึงเข้าคุกทีนี้ ไม่รอลงค่ะ กูบอกไว้เลย อย่าปากดี อย่าปากแจ๋วนะ บ่หวิดคุกดอกครับ พี่น้อง จังไดก็บ่หวิดดอกครับ <laughs> ไม่หวิด ไม่พ้นนะครับนะ ต้องเข้าไปอยู่นั้นแน่นอนนะ ก็ได้ยินข่าวว่าแปลงสองก็จะตามมาติดๆ ทีนี้ โอ้